และในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแข่งเล่นเกมเอาชีวิตรอดในคุกใต้ดินทุกทุกคนจะต้องชนะเกมและเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้และผู้ที่แพ้จะโดนบทลงโทษสุดโหดเพื่อนๆทุกคนพร้อมไหม ตอนนี้เรามีคุกใต้ดินอยู่สองคุกด้านหลังทุกคนเห็นหรือเปล่า ผมให้พี่แก๊สเป็นหัวหน้าทีมหนึ่งทีมพี่บิ๊กเป็นหัวหน้าทีมหนึ่งทีมเป่ายิงฉุบเพื่อเลือกลูกทีม
อยากชนะก็เลือกผม
นี่คือทีมงาน hiend ที่เล่น อาร์ โอ วี ทุกคืนนะโคตรเก่งโคตรตึงเดี๋ยวพี่แก๊สกับพี่บิ๊กจะเป่ายิงฉุบกันใครชนะได้เลือกหลุมหลุมนี้เดี๋ยวโคตรร้อนหลุมนั้นจะเย็นสบายนะครับ
เรื่องทีมมันไม่สำคัญหรอกมันสำคัญที่ว่ามึงจะได้หลุมไหนดีกว่า
แล้วเมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันด้วยนะ เป่ายิงฉุบเลือกลูกทีมกันโหลูกทีม hiend เลยนะเว้ยผมบอกเลยว่าโคตรโหด
ยังยิงยังยาวปากกระเป๋ายิง ชุด ชุดเฮ้ย บอสบอส
พี่ก๊อตมา
โหดกว่าเยอะ
เลือกพี่ไหมพี่ตัวตึงเลยนะ
เป็นไหมเนี่ย
อย่าเลย
อย่าเลยเป็นเหรอเอาหนูแล้วกัน
อย่าแพ้ผมเดี๋ยวผมโดนโดนพลังคู่รักผมผมโดนโดนผมโดนโดนผมโดนโดนพลังคู่รักผม
ผมมีพลังคู่รักอันนี้มีพลังคู่เกย์
เสียป้าไม่คลิปดีกว่าเสียน้ำตาเป็นปี๊บให้คนหลายใจ
เอาล่ะทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องบทลงโทษของเราก่อนนะ
โอ้ยลงโทษอะไรอีกร้อนก็ร้อนนะพี่เอ้ย
เราจะเล่นกันสี่เกมถ้าเกิดใครแพ้จะต้องหมุนกงล้อสุ่มบทลงโทษที่จะโดนนะครับบทลงโทษที่หนึ่งถังตักดินมรณะก็คือเอารถตักดินเนี่ยมาเทดินใส่
โอ้โห
แล้วถ้าผมจมในนี่ล่ะ
มีถังน้ำปลาด้วยถังน้ำปลาก็คือเอาน้ำปลาเป็นถังมาราดใส่เค็มๆน้ำเย็นเรนโบว์ก็คือน้ำเย็นผสมสีผสมอาหาร
อันนี้พอได้
สัตว์น่ากลัวนี่ก็จะเป็นแมลงสาบแมงมุม
ได้เลยยังจับไม่ได้เลย
พ่นสีหนึ่งหมื่นลูกนะครับถังสลามถุงตดห้าสิบถุง
โอ้ยรับไม่ได้เลยรับไม่ได้เลย
ถังซอสเน่านะครับก็จะเป็นถังรวมซอสแล้วก็มีรอดด้วยมีทั้งหมดสิบบทลงโทษนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเราทุกคนนะครับไม่ใช่เกมเมอร์เล่นเกมกันไม่เก่งเราจะมีตัวช่วยให้นั่นก็คือแอปลิต้านะครับเป็นแอปหาเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดไม่ว่าเราจะเล่นดีไม่ดีหรือเล่นเก่งไม่เก่งแค่ไปลงออเดอร์เกมเมอร์ในลิต้าให้มาช่วยแบกแค่นี้ก็จะเพิ่มโอกาสชนะให้แต่ละทีมแบบชิวๆแล้วนะครับแล้วก็ลิต้าเกมเมอร์เนี่ยนอกจากจะเล่นเกมเก่งแล้วยัง entertain แล้วก็พูดเก่งด้วย
เอาลิต้าเกมเมอร์มาลงกงด้วยกันสิ น้องจ๋า
เอามาในนี่เลย
แบบพี่หน่อยได้เปล่า
คุยผ่านโซเชียลก็เพลินเหมือนกันรับรองว่าไม่มีเหงานะครับทุกคนแม้ว่าจะอยู่ในคุกใต้ดินใครที่อยากเล่นเกมกับเพื่อนที่น่ารักน่ารักแบบนี้
น่ารักแบบนี้ น่ารักน่ากลัวนั่นน่ะ
สามารถดาวน์โหลดลิงก์ได้ที่แอปใต้คลิปเลยนะครับใครที่โหลดแอปแล้วก็สมัครในช่วงนี้สามารถได้ลุ้นส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากการไปสุ่มวงล้อส่วนลดในแอปพอได้ส่วนลดแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปลงออเดอร์แบบพวกสตรีมเมอร์นะครับสาวๆหรือว่าหนุ่มๆนะครับแล้วก็แชทคุยได้เลยเอาสตรีมเมอร์ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับสวยๆ
เฮ้ยเกรงใจด้วย
อ่ะเราเข้ามาในแอปปั๊บ
ผู้ติดตามที่ดีนะเก็บยางเก็บน้ำมันพร้อมค่ะ
ไอ้เขามีเสียงแนะนำตัวด้วยจากน้องน้ำฟ้าคนนี้ห้าดาว
สวัสดีค่ะบอ หนูชื่อส้มๆนะคะ เล่น roam ค่ะ
เฮ้ยเขาบอกว่าเขามีคนชื่อส้มเล่น roam เอาไหม
อยากกินผลไม้
ไอ้เอาหมีแบมหมีแบม
ชื่อแบมนะคะ เล่นตำแหน่ง mage และ roam ค่ะ จะเล่นธรรมดาหรือลง rank ก็ได้นะเล่นกับหนูชวนคุยทั้งเกมแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วง มาออเดอร์หนูเยอะๆนะคะ
อยากได้ mage
เสียงโคตรหวาน
อยากได้ mage แบมมอ
เดี๋ยวออเดอร์น้องแบมให้กับพี่บิ๊ก
อยากได้ mage เดี๋ยวเป็นแทงให้ป้อมไม่ต้องกลัวป้อมไปกับเขา
สวัสดีครับน้องหมีแบม โจเขาตอบว่าสวัสดีค่ะบอสว่ะขอแรงใจมาแบก อาร์ โอ วี หน่อยครับน้องแบม เขาบอกว่าเรื่องแบกแบมถนัดอยู่แล้วค่ะโอเคที่พี่บิ๊กเอาน้องแบมมา เอาของพี่แกน้องบี
สวัสดีค่ะ ชื่อบีนะคะ บอสคนไหนสนใจหาเพื่อนเล่นเกมแก้เหงา มาลงออเดอร์บีสิคะ จะเล่นแบบขำๆคลายเครียดหรือจะจริงจังเก็บดาว บอสบอกบีได้เลยนะ เป็นทุกอย่างให้แล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวผมจองน้องบีก่อนน้องบี สวัสดีค่ะน้องบีบี้แบกใจแบกกาย อาร์ โอ วี พี่หน่อยครับ
จัวมั่ว
สวัสดีค่ะได้เลยค่ะงานงานถนัดหนูเลยแบกได้แน่นอน
ตึงมากบอกเลยว่ายังไงก็ชนะไม่อยากจะพูดเยอะ
อย่าโม้แพ้มาพูดไม่ออก
ไอ้กา
เฮ้ยติดกงไม่เฉยนะเว้ย
เฮ้ยมาดิมาดิ
ไปพี่พี่เอาเลย
อยู่ในความสงบก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันเลยนะครับเพื่อนๆครับแข่งกันสี่เกมแบบมิดวอร์ใครแพ้สุ่มโกล้อโดนบทลงโทษลุย
ทีมเราชนะแน่นอน
จังหวะไหนที่สู้ไม่ไหวหรือว่ารู้สึกว่าเกิดอันตรายเนี่ยให้เรียกชื่อพี่กัดนะครับเดี๋ยวความปลอดภัยความรักจะไปหาครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ มาจากแอปบิต้าค่ะ
หนูแช่โดน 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 เจ็บหมดเลย
พี่เก่งมากค่ะ
น้องแบมมาหลบหลังพี่พี่นะเดี๋ยวพี่ช่วย
พี่เล่นตัวอะไรคะ เราตายกันหมดเลยนะ
หมีแบมครับ
ว่าไงคะ
ผมผมเรียกว่าที่รักได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยมันเรียกไม่ถนัดไม่เข้าใจหรือไง
โอ้หมีแบม
ว่าไงคะที่รัก
เฮ้ยเขาเรียกที่รักด้วยอ่ะชนะแน่นอนหมีแบมหลบหลังพี่เลยน้อง
ไอพี่เล่นตัวอะไรคะ
กิลเดอร์ครับ
อ๋อได้เลยค่ะเดี๋ยวหลบหลังพี่เอง
แล้วถ้าตายแล้วเปลี่ยนตัวแล้วใช่ไหม
อ่ะไม่ไม่เปลี่ยนค่ะไม่เปลี่ยนค่ะเกิดใหม่ตายตายตายเอ้ย
ที่รักต้องปกป้องเขาด้วยนะคะ
ได้เลยเตงเตงได้เลยเตงเข้าเลยเข้าป้อมเลยเตงพี่มีพลังแล้ว
ฝั่งนู้นว่าไงบ้างคะยังโอเคอยู่หรือเปล่า
ฝั่งนู้นไม่ไหวเลยอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
เฮ้ยเราจบป้อมจริงเราจบป้อมจริง
จบเลยนะจบเลยนะจบเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราเอาใหม่เอาใหม่
บีบี้ครับเดี๋ยวพี่กลับมานะครับรอพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งคิดถึงพี่นะครับพี่ขอตัวไปรับบทลง
ไป
ตอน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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตอน
พวกคุณจะโดนถังซอสเน่ากันพี่ก๊อตพี่ทีพี่แก๊ส
มีเป็นไฟให้กินด้วยไหม
โอ้โหกินกินอ่ะ
กินแรงมาก
กินแบบเวียนหัวมากอ่ะ
โอ้ยกินมานี่เลยอ่ะ
กูอ่อนไหนเว้ย
เบชิเบชิเบชิ
สวัสดีครับน้องบีบี้
ตอนนี้พี่เหมือนได้เกิดใหม่
น้องบีบี้คิดถึงพี่ไหมครับ รีบมาที่สุดแล้วนะครับพี่รู้ว่าน้องบีบี้อ่ะรอคอยพี่แล้วก็คิดถึงพี่ใจจะขาด อ้าวลืมเลือกตัว
ถึงเมื่อกี้จะแพ้แต่ว่าพี่ชนะใจหนูนะคะ
พี่พีท ส่งแค่ส่งถึงมีใจครับทุกคน
ไม่ต้องกลัวนะเราชนะแน่นอนน้องแบมเดี๋ยวพี่แบก
เอ้ย
นี่คืออู๋จุน HI-END เองรู้จักหรือเปล่า
โหดเกินปุยมุย
นี่แน่นี่แน่ตายไปดินี่แน่นี่แน่ flicker
อุ้ยตำนาน flicker flicker โยก
ลิงนะคะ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 โอ้โห
กลางหัวเลย
ขอขอเต้น act หน่อยนะครับ
เฮ้ยตายกันหมดเลยเหรอ
ใครตายพี่ก๊อตทีมเราฮัลโหลพี่
อ้าว
มึงเชียร์ผิดฝั่งพี่ก๊อต
ด้านหลังดูเดือดมากเลยเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ก่อกองทรายเล่นนะ
น่ารักทำไมต้นไม้ขึ้นเป็นสีสีด้วยนะ
มันเป็นดอกทานตะวันแบบใหม่เลย
พี่พี่มาอยู่ใกล้ๆพี่เดี๋ยวพี่ปกป้องบีบี้เองครับ
ได้เลยได้เลย
บีบี้บอกรักพี่มันจะเป็นการเพิ่มพลังให้พี่
รักรักนะคะอุ้ย สู้ๆค่ะสู้ๆนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยรอนตัน ลิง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 หิวหิวหิวแล้วค่ะหิวแล้วค่ะลิงเจ็บลิงเจ็บตายค่ะตายค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะถือว่าถือว่าเราอ่อนให้เขา
กากบ้าฮะมึง
ลาดลาดลาด
ถุงตัดถุงตัด
ไปไปไป
สมน้ำหน้า
มันฉี่มันไม่เป็นอะไรมึง
มันไม่ได้กินมันสอนมะเขือเทศ
โอ้ย
และนี่คือบทลงโทษของทีมพี่บิ๊กบอสแล้วก็นัตตี้
สุขสันต์ละล่ะ ลงโทษแล้วหรอ
การลงโทษที่น่ากลัวมากเลยปะแม่ ทำไมฝั่งนี้ได้ของเน่าอ่ะ
สู้เปล่าฝั่งนู้นนะเฮ้ย
โอ้ยที่ไทยเสียโอ้โห
พี่เมย์ขอโทษเดี๋ยวนี้เลยโดนหัวพี่แก๊ส
มาเอ้ยช่วยตีหน่อยครับช่วยตีหน่อยครับ
ไหวชิวค่ะไหวชิว
ไหวไหวไหว เป็นไงล่ะเฮ้ยปล่อยน้องปล่อยปลาจะปล่อยได้แต่ปล่อยน้องแบมออกไปอ่ะพี่ทำไม่ได้จริงๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนูต้องยอมตายแล้วแหละหนูอยากกลับไปเติมเลือด
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นยากมากเลย
พี่เป็นคนหมดแบบนี้แหละ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้
อุ้ยอุ้ยคุณคุณคุณบีบี้เขาเก่งจังอะ
เข้าได้เลยค่ะได้เลยค่ะหนูได้ทั้งวันได้ทั้งวัน
ฝั่งนู้นไอ้ผู้หญิงแบกเหรอไม่ไหวเลยฝั่งนู้นผู้หญิงแบก ฝีมือไม่เอาไหนเลย ไม่พี่ดีอ่ะ
โหพี่พี่เหมาะจะมาเป็นแฟนพี่จริงๆเลย พี่อาจจะมีมุกไม่เยอะนะครับแต่พี่ก็เป็นคนเลอะเทอะนะครับ
อาเมย์อยากเล่น อาร์ โอ วี บ้างไหม
ไม่อยากเล่นน่ะเอาสอนหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่แหละอเมริกา
น้องแบมเดี๋ยวพี่จะดูแลหนูเองดูหลังพี่เอาไว้อกผายไหล่ผึ่งอกตึงนมตั้ง
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะหนูได้ทั้งวันได้ทั้งวันได้ทั้งวันสวยค่ะได้หมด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 
กากมากเลยพี่บิ๊ก
อ๋อเราทีมเดียวกันน้อง
ลืมลืม
พี่ค่าสองครับโหลพี่ค่าสองแต่ตายหก
สวยครับสวยครับลักกี้
นั่งเงาเงาไม่มีคนคุยด้วยเลยก็ดุเดือดกันอยู่เลย
มานั่งข้างพี่ปีมา ยังมีสุขสันต์อยู่
เขาเล่นตัวโกงอ่ะ
มีคิดค่ะมีคิด
ไม่ก็
ไม่เป็นไรนะคะ
กระจกกระจก
และบทลงโทษที่พี่บิ๊กโดนนะครับไป
สัตว์แบกสัตว์แบกสัตว์แบกรอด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 
โอนเป็น
อากาศมันร้อน
สีแดงสีเขียว
ประเด็นคือมือกูเปลี่ยนสี
พี่ดู
บอกเลยนะว่าน้ำแค่เนี้ยทำอะไรกูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ไปก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
นั่งยิ้มเราจากไป
กลายเป็นหรอไอ้เดอะกรีนไปแล้วตอนนี้เขียว
ยังคงคิดถึงอยู่แต่เขาไอ้เราไม่อยากจะเหงา
และบทลงโทษสุดท้ายครั้งที่สี่นะครับผมนี่คือสลามนะครับผมที่โคตรเหนียวโคตร เข้าใจไหมเข้าใจอยู่ใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงพี่เมย์
เหมือนเอาน้ำมันมาเทใส่ตัวครับ
แล้วมันล้างออกยากมาก
เพราะฉะนั้นแล้วตานี้เนี่ยเราห้ามแพ้เด็ดขาดนะพี่ขอร้อง
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราตั้งใจเล่นกันไปก่อน
เอามาแล้วมาแล้ว
ในป่าในป่าในป่า
รวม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 
ลงไปสุดยอด เรายังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
เอ้ยสวยค่ะสวย
ผมเก่งไหมผมเก่งไหมครับคุณแบมครับ
ที่สุดเลยค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ อ่าป้อมหลังมีเลือดนะคะพี่เก็บเลือดก่อนนะคะ
มันล้างไม่ออกใช่ไหมแล้วมันเป็นฟองน่าเกลียดจังวะ ขี้มูกเลยครับดูดิ
สวยค่ะสวย เอ้ยแวนฟิกเกอร์
ไว้ไว้ฟิกเกอร์หนีไว้ไว้
เขากลับมาตั้งหลักเฉยๆหรอกโว้ย
เอามาหน้าเฉย
เป็นไงพี่ตึงไหมครับน้องแบม
ตึงมากเลยค่ะ
ตายในป้อมนะ
ห้ามแพ้ห้ามแพ้เลยค่ะขอร้อง
เมื่อกี้พี่แกมันพูดกับทีมว่าอย่าแพ้ได้โปรดขอร้องจริงจัง ยังไงก็ได้อย่าแพ้ขอร้องมันไม่อยากโดนสนาม
เฮ้ยวิ่งกลับบ้านเหนื่อยไหม
สวยค่ะ ได้ได้ได้ พี่ซี่เลย พิกซี่เกิดนะคะระวังนะระวังนะ
จบเลยแล้วกันนะ
หนูมาแล้ว
อะไรค่ะอะไรค่ะ
เออเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
เอ้ยโมทอนแบบเก่งเกิน
เดี๋ยวอ่ะ
เออ นั่นแหละ
มาแล้วหนูมาแล้ว
เก็บเก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือด
ข้าวโยนอ่ะนี่โยน
โคตร โคตรเอาจริง ไม่เอาจริงจัด
มาเลยมาเลยมาเลย
ทำไมล่ะ ทำไมล่ะ ฆ่าเขาก็ไม่ได้แหละ
กระจอกมากนะมึง
กระจอกมากเลยฮะมึงทำอะไรกูไม่ได้แม้แต่อ้าว อ้าวไม่ให้เขาฆ่าทำไม
ค่ะเข้าได้ค่ะไหวค่ะไหวไหวค่ะ
สวยค่ะ
หมดตี
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือตีป้อมเหลือตีป้อม
เพื่อนเพื่อนคลิปนี้ถอยหลังได้เลยชนะใสๆครับ
ก็ยืนเต้นไปเลย
ตีใส่ป้อม
สิบ
ตี
เก้าแปดเจ็ดหก สามสองหนึ่งศูนย์
ยอดพี่แก
เดี๋ยวไว้พี่จะแวบเข้าไปหานะในแอปอะไรนะ
แอปลิต้าค่ะ
ลีต้าเจอกันในลีต้าเลยนะขอบคุณน้องแบมแบมมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ไว้มาเล่นกันเยอะๆนะคะ
สุดยอด
เอาน้องๆเด็กๆหนูๆทุกคน มีอะไรจะสั่งเสียแม้ก่อนจะตาย
ไม่หรอกให้เขาแบกไม่ต้องพูดเยอะ
สามเหลี่ยมได้ไหมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
นี่เหรอ
เอายังเอายัง มาเอาเราหน้ามาแล้วเอาหน้ามาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันมันกันน้ำอ่ะเหมือนถังกันทางน้ำเลยอ่ะ สุดยอดเลย
อีบอลจะอ้วกแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะ
เอาไปไปไปบอสไป
เยี่ยมมันเป็นเยลลี่เลย ขี้มูกนะ
กฎของคนแพ้คือต้องดูแลตัวเองนะจ๊ะ
ไม่ไหวอ่ะเนี่ย
ใช่
วันนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้น้องลิต้าเกมเมอร์เก่งๆน่ารักน่ารักมาคอยช่วยแบกทีมเนี่ยเละแน่นอนนะครับน้องๆเนี่ยพูดจาไพเราะไหม
ไพเราะมาก
ไพเราะน่ารักแล้วก็สนุกด้วยนะครับทุกคนเขาไม่หัวร้อนเลยใช่ไหม
ใช่นี่คือเราเล่นเก่งจริง
เกมอะไรพวกนี้ถ้าเกิดมีการ toxic แบบพูดคำไม่ดีหรือว่าแบบหัวร้อนเนี่ยมันจะไม่สนุกทันทีนะครับแต่ว่าแบบนี้คือสนุกแล้วก็โคตรมันเลยแอปพลิเคชันดีๆเนี่ยไม่มีไม่ได้แล้วนะครับแอปลิต้าเพื่อเล่นเกมที่ดีที่สุดรีบโหลดแอปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้สำหรับใครที่ตามไปจากช่องเรากดค้นหาอูจุนมีสิทธิ์ได้เหรียญไปเล่นกันฟรีๆเลยแล้วมาหาเพื่อนเล่นกันเยอะๆนะครับผมและวันนี้ขอบคุณพี่แก๊สจากช่องแก๊ส เอ็กซ์ ทู ด้วยนะครับแล้วก็พี่บิ๊กจากช่องบิ๊กกี้ เอ็กซ์ ทู โคตรมันแล้วก็ทีมงาน hiend ทุกคนนะครับสวัสดีสุดสลายบ๊ายบายจ้า
ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย